ส่วนเรื่องของการถ่ายเปลี่ยนน้ำให้กับปลา ก็ขึ้นอยู่กับความสกปรกของบ่อปลาว่ามีมากน้อยเพียงใด และโดยทั่วไปแล้วควรถ่ายเปลี่ยนน้ำทุกวัน การถ่ายเปลี่ยนน้ำก็ใช้วิธีการลักน้ำ ดูดน้ำและสิ่งสกปรกภายในก้นบ่อ ออกทิ้งประมาณ 25% หรืออาจมากกว่านี้ก็ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสกปรกของตู้ปลาด้วย อุปกรณ์ในการทำความสะอาดก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงที่ออกแบบให้เกิดความสะดวกในการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป เมื่อทำการดูดสิ่งสกปรกออกหมดแล้ว ก็จะเปิดน้ำเข้าบ่อให้มีระดับความสูงของน้ำเท่าเดิม และไม่ควรที่จะเปิดน้ำแรงเกินไป เพราะจะไปรบกวนปลาที่อยู่ในอ่างให้ตื่นตกใจ เทคนิคการเปลี่ยนน้ำสำหรับปลาที่เลี้ยงในตู้ วิธีแรก ให้ถ่ายน้ำออกจากตู้ โดยให้นำปลามาเลี้ยงไว้ในน้ำเก่าก่อน หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดตู้ และนำน้ำใหม่ใส่เข้าไป น้ำที่ใส่เข้าไปใหม่นั้นจะต้องปราศจากคลอรีน ถ้าน้ำมีคลอรีน ก็ให้บำบัดด้วยการใส่ยาแอนตี้คลอรีนลงไป ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เปิดปั๊มลมเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงจากนั้นก็นำปลากลับมาเลี้ยงในน้ำใหม่ได้ วิธีที่ 2 ให้เปลี่ยนน้ำในช่วงที่อากาศเย็น เช่น ตอนเย็น โดยนำปลาออกมาเลี้ยงในน้ำเก่าก่อน จากนั้นก็ทำความสะอาดตู้และใส่น้ำใหม่เข้าไป ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืน พอรุ่งเช้าก็สามารถนำปลาเข้าไปเลี้ยงในน้ำใหม่ได้ การผสมพันธุ์ปลาทอง เพื่อให้ได้ลูกปลาที่มีความสวยงามนั้น การเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งหลายๆฟาร์มก็จะคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาที่ชนะเลิศจากการประกวดมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ปลาพ่อแม่พันธุ์เหล่านี้จะมีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุได้ประมาณ 6 เดือนขึ้นไป การสังเกตว่าปลาพ่อแม่พันธุ์มีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือไม่นั้น สังเกตได้จากลักษณะท่าทางของปลาและอวัยวะเพศ ปลาทองแม่พันธุ์เมื่อพร้อมที่จะผสมพันธุ์จะกระปรี้กระเปร่ามากเป็นพิเศษ และมักจะว่ายน้ำไปมาไม่ค่อยอยู่นิ่ง ลักษณะของท้องก็จะใหญ่มากขึ้นกว่าปกติ และเมื่อดูอวัยวะเพศจะพบว่ามีสีแดงเป็นวงกว้าง หากใช้มือรีดที่ท้องปลาเบาๆ ก็จะมีไข่ของปลาออกมาให้เห็น ส่วนปลาเพศผู้ก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่แตกต่างอะไรจากปลาเพศเมียมากนัก กับพฤติกรรมและท่าทางที่แสดงออกถึงความพร้อมที่จะผสมพันธุ์ อวัยวะของปลาเพศผู้ก็จะมีลักษณะเป็นสีแดง แต่จะมีลักษณะที่เล็กกว่า ส่วนบริเวณครีบอกและครีบเหงือกจะมีตุ่มสีขาวๆเกิดขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตาม รูปร่างโดยรวมแล้ว ปลาเพศผู้ก็จะมีรูปร่างและสีสันที่สวยงามกว่าปลาเพศเมีย การดูเพศ สังเกตได้จากครีบที่ว่าย ปลาเพศผู้จะมีเม็ดสาคูสีขาวขึ้นที่ครีบทั้งสองข้าง ส่วนเพศเมียครีบที่ว่ายจะไม่มีเม็ดสาคู ขั้นตอนของการผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์ปลาทองนั้นมีทั้งการผสมแบบธรรมชาติ และผสมเทียมกึ่งเลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งขั้นตอนของการผสมสองวิธีนี้ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป การผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ ก็จะนำปลาพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงในอ่าง หรือภาชนะที่จัดเตรียมไว้แล้วปล่อยทำการผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ โดยผู้เลี้ยงไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากการจัดระบบการให้ออกซิเจน ให้มีความเพียงพอกับปลาเท่านั้น ช่วงระยะเวลาของการผสมพันธุ์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของภูมิอากาศ เวลาที่เหมาะสมก็จะเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อน โดยปกติปลาจะทำการผสมพันธุ์กันในช่วงเวลาประมาณตี 3 เพราะเป็นช่วงที่ปราศจากการรบกวนจากผู้คน และเสียงดังจากสิ่งรอบข้าง ซึ่งการผสมพันธุ์แบบธรรมชาตินี้ มักจะพบปัญหาในเรื่องของระยะเวลาการผสมพันธุ์ และการออกไข่ของปลานั้นไม่แน่นอน และอาจทำให้ผู้เลี้ยงละเลยเวลาในการแยกพ่อแม่ปลาออกจากบ่อเพาะพันธุ์ได้ทัน จึงส่งผลให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กินไข่ของตนเองไปเกือบหมดได้เช่นกัน